ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตภายใต้งบประมาณกว่า ห้าแสนล้านบาทรัฐบาลยืนยันกรอบเวลาไตรมาสที่สี่เนี่ยได้เริ่มใช้เงินแน่นอนคุณผู้ชมคะแต่ประเด็นตอนนี้ก็คือการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อให้มีความปลอดภัยและสามารถตรวจสอบได้รายละเอียดและความคืบหน้าในการพัฒนาแอปพลิเคชันในการยืนยันตัวตนทั้งของผู้ค้าและของประชาชนณวันนี้เป็นอย่างไรบ้างติดตามเรื่องนี้พร้อมทั้งประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันกันค่ะ
คุณไอรดาเหลืองวิไลรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาดิจิทัลองค์การมหาชนหรือ DGA ชวนประชาชนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อรับรองโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล ยืนยันแอปทางรัฐมีความปลอดภัยเพียงยืนยันตัวตนเหมือนตอนใช้สิทธิ์คนละครึ่งแต่หากไม่สะดวกยืนยันตัวตนผ่านแอปหรือในกลุ่มผู้สูงอายุสามารถใช้บริการยืนยันตัวตนได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นตู้บุญเติมหรือไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศซึ่งแอปทางรัฐ DGA พัฒนามาเป็นซูเปอร์แอปสำหรับประชาชนครอบคลุมบริการต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกเชื่อมโยงการทำธุรกรรมออนไลน์ของหน่วยงานภาครัฐให้ประชาชนค้นหาข้อมูลของตัวเองรู้ยื่นจ่ายรับได้ในแอปเดียว